สวัสดีครับผม เจอกันอีกคลิปครับผม มื้อนี้ก็สิมาสรุปเลขเด่นบนเนาะพี่น้องเนาะสรุปเลขเด่นบนเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้จะมาสรุปเลขเด่นบน ว่าจะได้ตัวใดเนาะครับผมตามสูตรคำนวณครับ ตามสูตรคำนวณ มาเบิ่งกันพี่น้องว่าจะได้ตัวไหนครับผม ก็ วิ่งบนครับผมเลขวิ่งบน งวดนี้ครับวิ่งบนครับ งวดเมื่อกี้กับเข่าเด้อพี่น้องเด้อวิ่ง ได้ห้ากับหกแต่ว่า ไปลงให้ครับผมสูตรวิ่งกี่หันครับ สูตรนี้ก็ ลุดยากครับผม เมื่อกี้มาคู่งวดนี้ได้ศูนย์ วิ่งบนเด้อพี่น้องเด้อ ได้ศูนย์กับหนึ่งครับผม ได้ศูนย์กับหนึ่ง ได้ศูนย์กับหนึ่งครับ เด่นให้ครับผม เลขวิ่งบน มาสรุปพี่น้อง วันนี้วันที่สิบแล้วนะครับผม จะมาจับคู่พี่น้อง จับตัวเด่น ตัวเด่นบน เด่นบนก็ขึ้นหนึ่งครับผม เลขวิ่งบนหนึ่งกับศูนย์ มาดูหลักร้อยครับ เอาหลักร้อยพี่น้อง หลักร้อย หลักร้อยได้ตัวไหน สอง หก สองหกเจ็ดครับหลักร้อยครับผม หลักร้อยได้สองหกเจ็ด งวดเมื่อกี้ไม่ได้ลงให้พี่น้อง เข้าที่หกอยู่ครับผมสูตรนี้ครับผม หลักร้อยนะครับผมหลักร้อย เอา เดี๋ยวก็จะมาจับคู่ตัวเด่นครับผม กล่าวไปเป็นเพียงแนวทางเอาไปวิเคราะห์เด้อพี่น้องเด้อไปวิเคราะห์เบิ่งครับผม เดี๋ยวจะมีจับคู่ให้ครับผมจับคู่ ตัวเด่นบนนะครับผม เด่นบน เด่นบน วิ่งบนศูนย์กับหนึ่งครับผม มาตัวใดตัวหนึ่งพี่น้องเมื่อกี้มันมาคู่แล้วครับผมเมื่อกี้วิ่งได้ห้ากับหกมากับมาหกห้าครับผม งวดนี้ ตัวเด่น จับตามสูตรสามเหลี่ยมเลยพี่น้องเอ๋ย นี่ครับผม ตามสูตรสามเหลี่ยมที่ลงไปให้แล้วครับ จะมีเด่นตัวไหน มาจับคู่เบิ่งครับผม ไผมักศูนย์ก็เอาศูนย์ใส่เด้อพี่น้องเด้อเนี่ย วิ่งบนศูนย์กับหนึ่ง มาจับคู่ครับผม สามตัวก็จะมี สามตัว จับเจ็ดใส่ครับผม เจ็ด เก้าหนึ่ง สามตัวเด้อพี่น้องเด้อเจ็ดเก้าหนึ่ง เจ็ด สี่หนึ่ง เจ็ดสี่หนึ่ง สี่หนึ่งแล้วก็มี ตัดเลนได้พี่น้อง สอง สองเจ็ดหนึ่งครับผมนี่ครับผม อันนี้สามตัวนะครับผมสามตัว สามตัวนี่ครับผม สองตัวก็จะมีตัดเล่นสองตัวก็จะมี สองตัว เก้าหนึ่ง สี่หนึ่ง เจ็ดหนึ่งอ้าวเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แปดสาม พี่น้อง จับให้ตามนี้ครับผม จับให้ตามนี้ ตามสูตรพี่น้องตามสูตร ตัดเล่นได้ครับผม ตัวมักพี่น้อง นี่ครับ ตัวมักตัวชอบ ก็ไปเป็นเพียงแนวทางครับผม ดูแล้วไปวิเคราะห์พี่น้อง วิ่งบนศูนย์กับหนึ่งนะครับผมหลักร้อยงวดนี้ได้สองหกเจ็ด สองหกเจ็ดครับผมหลักร้อย ส่วนสามตัวก็จะมี เจ็ดเก้าหนึ่ง เจ็ดสี่หนึ่ง สองเจ็ดหนึ่ง นะครับผม สองตัวตัดเล่นก็จะมีเก้าสองสี่หนึ่งอ้าวเก้าหนึ่ง สี่หนึ่ง เจ็ดหนึ่งแปดสามครับผม ตัดให้ตัวเด่นครับผม ตัวเด่นตัวเด่น <coughs> ตัวเด่นบนครับผม สรุปเลขเด่นบนเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อเอาไปวิเคราะห์เบิ่งครับผมเนี่ย ถ้ามากระจัดคัดกระผ่านครับผมหาซื้อจับจองสลากกินแบ่งรัฐบาลครับผม ถ้าบ่มักกระผ่านได้เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเป็นเพียงแนวทางครับผมทั้งช่องของบสนับสนุนการเล่นการพนันทุกประเภทครับ เอา ของงวดวันที่สิบหก สิบหกเดือนสิบ หกเจ็ดครับผม เอาไปวิเคราะห์ดูครับผม <coughs> ส่วนเลขดับก็ให้ไปแล้ว ดับบนดับล่างครับผม <coughs> อันนี้เป็นตัวเด่นครับ เป็นเลขตัวเด่นครับผม มักจัดคัดกับผ่านพี่น้องมาว่ากันครับผม บ่มักก็เลื่อนผ่านได้ครับผมถูกอกถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้ครับผมแคปหน้าจอครับผม แคปหน้าจอ วิ่งเด่น ได้ศูนย์กับหนึ่งได้พี่น้องวิ่งบนครับผม ส่วนหลักร้อยก็มีสองมีหกมีเจ็ดเอา บ่มักที่นะครับ ตัดเล่นได้พี่น้องสองตัวอยู่นี่ครับผมเด่นบน คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้แหละครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ